หมายเลขไม 201 280 201 280พยาบาล02วัน10ที่ตั้ง
ไม่ได้
201 280 201 280 นอ
ไม่ได้
พยาบาล02 ว10ที่ตั้ง1 0948
ได้ป่ะมินได้ยัง มีแต่ได้ป่ะนี่
ประมาณ10 นาทีก็เข้าได้
ขอบคุณค่ะ
ช้อนส้อม ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่นาน 20 วินาที หากมีไข้และอาการทางเดินหายใจ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากาก
เริ่มตั้งทีมเนี่ยเริ่มจากการที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับเขา แจ้งความประสงค์มาให้องค์กรมูลนิธิทั่วประเทศเนี่ยครับจัดตั้งทีมขึ้นมา1ทีมโดยมีสมาชิก 20 คนถึง 60 คน จุดประสงค์ในการตั้งก็คือว่าทีมนี้ ตั้งขึ้นมาเพื่อ ต่อไปเนี่ยในอนาคตหากว่าจังหวัดเนี่ยร้องขอให้ทางทีมที่มีรถพยาบาลและมีบุคลากรทางการแพทย์ในระบบการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปรับผู้ป่วยที่เข้าข่าย ต่อการติดเชื้อโควิดอะไรเงี้ยระยะเริ่มต้นนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นการของการเตรียมพร้อมของทีมเฉยๆระหว่างนี้ ก็มีการ ที่จะเอาทีมเนี่ยบริการประชาชนโดยการเอายาฆ่าเชื้อออกไปฉีดพ่นตามห้างร้านแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆก่อน ในช่วงแรกครับและตอนนี้ก็มีหน่วยงานราชการมีห้างร้านที่ติดต่อเข้ามาขอรับบริการ เยอะมากครับวันหนึ่งเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยก็12ที่ครับอย่างวันนี้ก็ประมาณสัก8ที่ตอนนี้คิวยาวไปถึงเดือนหน้าแล้วครับคือทั้งหมดเนี่ยเราก็ บริการฟรีครับผม ตัวยาที่ใช้นะตอนนี้ก็มีอยู่3ส่วนครับส่วนแรกก็เป็นยาที่หาได้จาก ร้านขายยาทั่วไปอย่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อะไรอย่างเงี้ยครับต่อมาก็เป็นยาที่หาได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตพวกน้ำยา ฆ่าเชื้อต่างๆอย่างเดตตอลหรือว่าไฮเตอร์เนี่ยครับมาผสมส่วนที่3ก็เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ผลิตจากโรงงานนะครับในส่วนนี้ค่อนข้างจะหายากและราคาค่อนข้างสูงหน่อย ประมาณ3ส่วนเนี่ยครับ ทีมที่ออกไปพ่นก็วันหนึ่งก็จะมีน้องเนี่ยครับเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิทั้งหมดเลยออกไป ทีมก็จะมีต่อครั้งก็ประมาณสัก3-5 คนนะครับ จะมีคนพ่นสัก2 คน 3 คนต้องดูว่าพื้นที่กว้างใหญ่ บริเวณกว้างขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ อีกทีมนึงก็จะเป็นหัวหน้าทีมที่คอยดูคิว แล้วก็แจ้งน้องในทีมเรื่องกำหนดการเรื่องขอบเขตในการพ่นอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับผม
คือตอนนี้ประชาชนทั่วไปเขาแจ้งมาเองหรือยังไงฮะ
คือตอนนี้เริ่มจากการฉีดพ่นรถพยาบาลทุกคันก่อนครับ แล้วก็รถอาสาสมัคร แล้วก็เรื่องของการฉีดพ่นบริเวณภายในพื้นที่ให้บริการในศาลเจ้า หรือว่าศาลาบำเพ็ญกุศลศพอะไรเงี้ย เป็นการคลายกังวลให้กับคนที่เข้ามาใช้บริการว่าพื้นที่ตรงนี้จะมีการติดเชื้อ มีการสัญจรของคนที่มีเชื้อเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการถ่ายภาพออกไปแล้วก็แชร์ออกไปในโซเชียล ต่อมาที่แรกก็คือเป็นของ ชลประทานสามแก้วเนี่ยครับที่แรกครับ เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นอาสาสมัครกู้ภัยของมูลนิธิด้วย ก็เลยออกไปอะไรอย่างนั้นก็มีการแชร์ภาพออกไปในกลุ่มไลน์หน่วยงานราชการต่างๆ ก็มีการติดต่อเข้ามาครับค่อนข้างเยอะ ติดต่อเข้ามาก็เป็นการติดต่อเองครับ อย่างหน่วยงานราชการที่มาติดต่อก็จะมีการหนังสือมาส่งขอคิวขออะไรเงี้ย ก็จะมีเรื่องของโรงงานห้างร้านครับตอนนี้เยอะมาก จริงๆแล้วทุกเราอยากให้ มีกลุ่มแบบเราเนี่ยเกิดขึ้นมา ในหลายพื้นที่ในจังหวัดนะครับ เนื่องจากตอนนี้เราให้บริการไม่ทันนะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่พร้อมที่หาเครื่องมือได้อย่างแบบเราเครื่องฉีดพ่นทางการเกษตรนะครับ ชุดที่ใส่กันสารเคมีหรือว่ากันสิ่งต่างๆเข้าไปได้หรือเขาเรียกทางการแพทย์เรียกว่าชุด PPE อะไรอย่างเงี้ยครับ มีเรื่องของการหายาอะไรต่างๆมาผสมได้ก็สามารถที่จะทำเองแล้วก็บริการในพื้นที่ได้เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้อย่างอาสาสมัครของเราที่เกิดอีกทีมนึงก็จะเป็นทีมของทางสพีครับ มีหัวหน้าอาสาสมัครเขต ท่าเสม็ดเนี่ยครับก็เริ่มในการทำทีมขึ้นมาและบริการในพื้นที่สพีแล้วก็บริเวณโดยรอบครับผม